จังหวัดชัยนาทปลูกต้นฟ้าทลายโจรตามโครงการปลูกฟ้าทลายโจรและพืชสมุนไพรช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ครับ นายสมบูรณ์สิริเวชผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร่วมปลูกต้นฟ้าทลายโจรในโครงการปลูกฟ้าทลายโจรและพืชสมุนไพรเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ที่วัดเขาท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทโดยมีพระสุธีวราภรณ์เจ้าคณะจังหวัดชัยนาทพร้อมด้วยเจ้าอาวาสวัดเขาท่าพระคณะสงฆ์จังหวัดชัยนาทหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนานักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคชัยนาทและผู้ถูกคุมความประพฤติเขตอำเภอเมืองชัยนาทร่วมกิจกรรม สำหรับการปลูกสมุนไพรฟ้าทลายโจรและกระชายขาวครั้งนี้นะครับเพื่อนำไปเป็นสมุนไพรทางเลือกในการรักษาโรคโควิด สิบเก้า โดยใช้พื้นที่ของวัดที่ว่างเปล่าจำนวนหนึ่งไร่ให้เกิดประโยชน์นะครับพร้อมสร้างกิจกรรมการมีส่วนร่วมระหว่างวัดกับชุมชนซึ่งขณะนี้มีวัดในจังหวัดชัยนาทที่เข้าร่วมโครงการปลูกสมุนไพรฟ้าทลายโจรไปแล้วกว่า สี่สิบ วัดด้วยกันนะครับ